สบาย
สบายดีป้าลุง
ดี
สบายดีสบายดีพี่น้องปองปายเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋าพบพ้อกับบ่าวหมีกับเด็กๆช่วงค่ำพี่น้อง ยายข้างบ้าน แล้วย่างมาบอกให้อ่า มาเก็บผักเสี้ยนเพิ่นว่าผักเสี้ยนเราหลายหลาย
ต้องหันก็รวยกับไปเก็บ
โอ้ยพักเที่ยวเสียนบ่ อ่าสบายดีพี่น้อง
ยายรวยหังก็ออกมานารอบค่ำ
ออกมารอบค่ำบ่รอบเช้ากับรอบค่ำ
ว่างหันนะ มืดฝนมาผ้าห้องบึ้มบึ้มแตกเปี้ยงป้างเปี้ยงป้างมาพัดมิดซิลีพี่น้องหายเบิดแล้ว บ่ตกซ้ำ ยายข้างบ้าน แต่ว่ากะซ้ำกับญาติผู้หนึ่งพี่น้องมีหยังก็แบ่งกันกิน บางเทื่อก็ไปสอนอยู่สะเพิ่นเด้ มักม่วงเราเบิดแล้ว เด้ยังเหลือบ่กี่หน่วย
ว่างนี้ห้องกะปินี่ล่ะห้องน้อย
แล้วย่างมาบอกให้ไปเก็บผักเสียนแล้วว่าอยู่สวนแล้วมันหลายหลายแล้วว่ากินน้ำบ่ทันเพิ่นว่า
นี่ห้องนี้ห้องก็เป็นดอก นี่ลังสิออก
มักม่วงเป็นอยู่สามรอบสี่รอบ เป็นดอกน้ำก็มีเป็นมักน้อยน้ำก็มีนี่ อันนี้เป็นไม้เด้อพี่น้องเป็นบ่แม่นรุ่นที่สี่บ่นี่นะ เป็นไม้ ปกติบ่เคยออกหลายรอบปานนี้ มันบ่แม่นว่าสามฤดูมันกลายเป็นสี่ห้าฤดูแล้ว มะม่วงธรรมดาอุ้ยมันล้นทำ ออกดอกนั่นก็มีพี่น้อง ท่านนี่มะม่วงสุกแล้วล้นเก็บไป นี่ เมื่อได้ออกดอกน้ำก็มี นั่นมะม่วงเห็นอยู่ อันนี้หมากน้อย เอามาเบิ่งดู ก้นซอดบ่ลมเมื่อกี้แล้วฝนสิตกลมเมื่อกี้แล้วมันหล่นนี่ นี่ใส่ตะกร้าแล้วอ่ะ ไป ตอนนี้ก็ยังมืดฝนอยู่เด้พี่น้อง เฮือนลาวมีสองหลังเนาะ อันนี้เฮือนลูกสาวเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ อันนั้นเราอยู่เฮือนหลังใหม่ ยามเราหาเฮ็ดได้เราก็เอามาขายให้พี่น้อง หมากยังทำ หมากนาว
อันนั้นแม่คิดอันนั้นแม่ทำ
ปาดมักนาวเราคือดกโพดโพ เบิ่งในมักนาวพี่น้อง มักนาวอิหยังคือดกโพดโพแท้ เบิ่งนะ เป็นปุ่มเป็นงอนอยู่ อืม
อืม มันเกิด
มักนาว ปูน เป็นปุ่มเป็นปุ่ม หมากน้อยก็มีหมากใหญ่ก็มี
อันก็เป็นดอกแต่ยังมี
มาซื้ออยู่เฮือนลาวนี่ยี่สิบบาทได้เต็มทงหู ซื้ออยู่ตลาดนะยี่สิบบาทได้อยู่สี่ลูก
เราจับ
หยังบ่ได้มีเขียว
อยู่ไสอัน
หยังบ่ได้มีเขียว
สวนผักเสียน
คุณเด้
มันจ้องมันอะไรเนี่ย
ไปพาไปเก็บนะ เบิ่งในมักนาวเพิ่นนะ ดกดก แล้วอยู่กันอ่าสามคนเนาะครอบครัวเพิ่น สองเฒ่าแล้วก็ลูกชาย เฮ็ดเพื่องบ่ได้ออกบ่ยาย
ยังไหนบ่ทันเฮ็ดออก
ฝนมันบ่ตกเนาะมันแห้ง
มาเสีย
นี่สวนน่ะ
อันนี้แหละ
อือหือ
เก็บเอามาห้ามตั้งนะมันจะตายแดดนะ
มันแห้งเนาะบ่ได้รดน้ำติ โอ้ยทามอย่าเหยียบเด้อ
เช้านี่เหยียบเลยแหละ
บ่ได้ยับ
อ่าผักเสียนพี่น้องแต่ของแม่บ่มีนะก็ปลูกนาเบี้ยมันยังน้อยๆอยู่ อันนี้เก็บจักรอบแล้วนี่
โอ้ยหลายรอบละ จะเคยรอบละอันที่เก็บลูกเก็บ
มารวยก็มาเก็บ
แต่ว่าเก็บแล้วมันก็ป่งเรื่อยๆเอากะละมังไปกะละมังมันไว้เด็ดเอาเด้ออย่าไปลกหากได้
เด็ดโลดลูก
เขาบ่เคยเก็บ
เก็บเอาโลดนั่น
เด็ดเอาตัวมันอ่อนนั่นแหละ
ตัวใด
เด็ดตัวมันอ่อน
อย่าไปตัดจำเงาอะไร
มันก็แก่แล้วเฮ้ย
ซิมอน เออมันแก่เด้เด็ดเอาแต่ยอดมัน
เอาเนาะเด็ดไป
นั่น
เด็ดแล้วมันก็ป่งยอดใหม่
เก็บตัวมันสูงลูกเอาไปเก็บเอา
ตัวมันเป็นดอกเก่าโลดนะเด็ดแล้วมันป่งใหม่
เดี๋ยวเป็นสีม่วงนะ
เออเก็บมันที่อ่อนๆนี่ลูกนี่มันอ่อนนี่เด็ดเอาตัวมันอ่อนเนี่ยเด็ด
ตัวมันอ่อน
อืม
ผักเสียนเอาไปคั่นส้มพี่น้องคั่น
มาทางนี้
เด็ดยับลงอีก
ส้มผัก หรือว่าผักดองนั่นล่ะ
เด็ดฉันโตนี่
นี่ แต่ว่าเฮาเด็ดมันก็แตกยอดใหม่เรื่อยๆ
ช่องมือบ้าช่องมือน่ะจะแก่
นั่นเจนเจ๊
อืม มือสองมือเก็บแล้วว่าเก็บจนเมื่อยเก็บแล้ว
เออ เด็ดมันอ่อนลูกมันอ่อนเลยเด็ดเอา เอาตัวมันอ่อนตัวมันแก่
ผักเสี้ยน คุณยายว่าในสวนน่ะ มันก็เป็นเบี้ยน้อยๆ
ตัวนี้ก็เอาบ่
แล้วแต่เจ้าแล้วเจ้าคือกายฉันตัวมันใหญ่ ฮะเอาตัวมันใหญ่มันหำ
ตัวใหญ่มันก็เอาบ่
เอาตัวใหญ่ตัวเอาเพราะสิเอาตัวน้อยเนาะ
นี่ทางนี้
นี่แล้วก็ใส่เอาตัวน้อย
เก็บผักเสียนอยู่สวนคุณยาย
ไหน
เก็บเลยเลยคันก็ให้มีผู้กิน
สองมือสามมือโป่งใหม่อีก
เอาเก็บหลายเถื่อแล้วมันบ่อยากงามหากพอได้กิน
เอาเขียนมันเป็นสีชมพูนี่
บ่คันฝนตกนะมันสิงามอยู่ข่อยเนาะ
เอาเขียนเป็นสีชมพูนี่เป็น
อืม
มันสุ่ม
ทับทิม
ฮะ
เอาเขียนเป็นสีชมพูนี่
เก็บลูกเก็บ
เอา สีชมพู
นี่ยังเลยแหละ จะได้ใหญ่ละเอาโลด มันใหญ่แล้วมันน้อย
อย่าเหยียบเด้อทำ ฝนบ่ตกพี่น้อง ผักเสี้ยนเนี่ยปลูกธรรมชาติเด้บ่ได้ใส่อ่า
ไปใช้ยังจะ
ปุ๋ยบ่ได้ใส่หยังเนาะ เนี่ย
บ่
เด็ด นี่มันยังอ่อนอยู่นี่
จักนี่แต่เขาสิเก็บได้ไหน
คือบ่เก็บไปเหรอ
ไอ้มอนไอ้บ่ใช่อยู่ข้างนั่นน่ะ
นี่ยอดมันนี่ นี่
อืม
มันยอดอ่อนๆนี่ เก็บแล้วมันก็แตกใหม่
เอาโลดนะครับ มันคัดไม่น่ายายจมมาเก็บได้สองสามยอด
แล้วว่าอันเก็บแล้วก็บ่มีผู้กินแล้วว่ะ
ที่ บ่มีแล้วนะฮะ
นี่ กินดูอะไรก็บ่อยากเนาะ อันนี้คือผักเสี้ยนท่านผู้ชม
เขาเขาบอก
ผักเสี้ยน นี่ ยอดมันอ่อนๆเด็ด
เด็กต้มอ่อนนะฮะ
เด็ด นี่มันกำลังอยากออกดอก
อืม
ถ้าเฮาเด็ดมันก็แตกใหม่เนาะ สองสามมื้อก็เก็บอีกรอบนึงมันแตก
แม่ บ่เอาแล้วต้มแก่เลย
นี่
นี่ตัวนี้
เด็ดอ่อนๆนี่ตัวนี้เอา
เด็ดปอดปอด
เด็ดเลยนะมันกินได้เลยนี่
เฮ้ยไอซิมอนคือว่าเอาตัวนี้นะ
นี่
อืมเด็ดเอาโลดเดี๋ยว
นี่
ไอมอนบอกตัวใหญ่ ตัวใหญ่ไม่ดี
แม่มันแตก อืม
ตัวนี้คือมี
เขาเจ้าขายแพงอยู่เลย ถุงละยี่สิบบาท
เออ บ่มีผู้ซื้อแล้ว
คั่นส้มแล้วก็กัดมักพริกดิบพี่น้อง อะ ผุนเห็นบ่
ทำเก็บ
สองต่อสาม
สมผักเสียน
ห้าสิบเป็นสองต่อสาม
เอามีดไปทำนี่นะ
มีดเคี้ยหยาคอย
มีดสับหญ้า
อ่ะมาลูกมาทันที
อย่าเหยียบเด้อ อุ้ย
มันก็บ่เป็นหยังดอก คงเด็ดหลายเทื่อแล้วเนาะ
นี่พี่น้อง
ไอ้มอนบ่เอาสิ
ผักเสี้ยน
เทื่อเลย มันก็ปนหวานใหม่เลยแหละ มันคือละให้เนาะ
หูอหย่าง มันคัน
นี่คัน
นี่อันนี้คือออกดอกแล้วมันบ่ค่อยงาม คันมันงามก็สิต้นใหญ่
มันบ่งามแล้วมันเบิดละเก็บลายรุ่นแหละ
อันนี้เก็บหลายรอบหลายรอบแล้ว
เออ
มันเป็นรุ่นลูกมันแล้ว
รุ่นน้อยแล้ว
นี่ อันต่อเนี่ย
รุ่นงามแหละ
มันโป่งหลายรอบ
ต่อจนเฒ่าเลย ฉันก็ว่านใหม่อีกแล้วเนาะเป็นไง
ปวดเขา
ฮะ
เก็บจังใดพรไซ
เก็บลงที่คือเด็ดสูงโพด เด็ดจำฮักจำฮัก
มันอ่อนอยู่
อืม
นี่นี่
เขาบอกจักเก็บ
เก็บ
ว่านนี่พอดีเก็บ
ใช้น้ำแกง
มันจะแก่แล้วมันสิ
คันหลายมือก็สิแก่พร้อม
โอ้ยเป็นดอกนะมันจะจ่อไป
นี่ตัวนี้เป็นดอกเลย
อืมบ่เอามันเป็นดอก
นี่นะทั้งพี่ละคือบ่เก็บ
อย่างเลยฮะบริอยู่ข้างนั่นไอ้ที่มันเขาใส่ ให้หยิบมีดนี่
เก็บดิ อืม
นี่
เด้มีดในผักนะถ้ามันสิขาดนะ
เก็บพี่นะนี่งามๆอยู่นี่
อืม
เอา เก็บก็ค่อยตัดอยู่เด็ดเอาละปอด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 
เอาโลดบ่ต้องตัด
คอมมันอยู่ข้างใส่ ข้างนี่เนาะ
อืมเจ้า
ลมอยู่เด้พี่น้อง
จอมปากนี่ก็พอ
มืดฝนอยู่แต่ฝนบ่ตก
ปาดทองคำบาทนี่ก็ได้
พูนปาดช่องจำบาท <laughs> เขียนอยู่ได้ เด็ดบาทเดียวกัน ไม่เข้าเลย
เห็นว่าหน่อยๆก็ได้หลายเด้
เอาค่อยๆนี่นี่บาเดียว
นี่ งามอยู่ เด็ดให้มันโป่งใหม่ มันเป็นยอดเป็นยอด
ผักธรรมชาติเนาะ
ปลูกธรรมชาติ
บ่ได้ใส่
ผักเสียน
หยัง เบิดแล้วบ่ทำ
แต่ไปก็สิปลามันเหี่ยวจักหน่อยแล้วก็จังคั่นสม
เขาว่าแช่น้ำเกลือ
เนาะแช่น้ำเกลือก็ได้ลากลากแล้วก็แช่น้ำเกลือมันยุบแล้วจังคั่น
นี่
บางคนก็สิเอาไปตากแดดก่อนให้มันยุบ
มันบ่งาม ขั้นน้ำเกลือเป็นไว้โพด มื้อนั้นอันร้อยน้อยบ่มาเก็บ มันจะเหี่ยวแดดอัน
เอา
ยากได้
เอา
ผักธรรมชาติ
ไปข้างล่างหุ่น
เอาจ้ะ อืมเหี่ยวแดดละหดจับ
แล้วขุดแล้วก็หว่านเนาะ อ้อมไว้บ่ให้ไก่สะ
เลยเฮ้ยมันอยากเหี่ยวแดดทางนี้ มันประดับประด่างนี่แต่แต่กระห่างอยู่
อุ้ยลมบรรยากาศเย็นเย็น ลมคือฝนสิตก
มันพอใจเก็บบ่เลาะละเอียด
จะเก็บจังไดเขาบ่ได้เก็บละเอียด มัน
ใบมันหักแต่
มันเป็นยอดเป็นยอดอย่างเงี้ย เขาเก็บแต่ยอดเนี่ยต้นมันใหญ่เก็บแต่ยอด ทางนี้มันอ่อนอยู่
อืมเราได้ชุง ยาเขาละ เอาทำยังเอาเลยนะ
โอ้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 
มันตายแดดทางนี้บ่เอามันกินละ
ขนาดรถต่ำๆ
โอ้ยจำมันก็แข็งตก
บริแกงเอามีดปาดเอา
แม่นแล้วนี่ มันบ่งาม
ผักเสี้ยน
พอแล้วมันบ่งามเลยเด้
สมผักเสี้ยน ส่วนใหญ่เขาก็ปลูกช่วงนี้หรือว่า
แน่
แล้วเข้า
ทำบ่เห็นได้ลายทำ
นี่ก็
เห็นได้ลายของโตคือบ่ได้ลาย
แม่นั่นมีหนกม่วงนำ แล้วเขาสามคนเพราะ
แข่งบ่ได้วะ มันถี่แล้วนะ เอาได้ลายอยู่ดอก สองกับสาม
ของเจ้าเลย
ลบ
พอแล้วป้าป้าป้า
ของเจ้ามันต้นต่ำของเฮาเว้ย
อืมพอพอลูก
เด็กสามสี่มือมาเก็บใหม่
อืม
อย่าเล่นมันสิเหี่ย แล้วลกหญ้า คันฝนตกมามันก็สิโป่งไวเนาะ ไปไปถือเอาตะกร้านะ
เออ
ได้สองอ่าตะกร้าพี่น้อง เห็นว่าหน่อยๆเนี่ยบักหลายๆเด้
ตัวนี้แชตัว
แต่ว่าเพื่อไป เพื่อมันเหี่ยวเพื่อไปคั่นมันก็สิบ่ได้หลายปานนั้นหรอกเนาะ
หมดเลย
ก็สิได้ประมาณอ่าสองถ้วยเนาะ เนี่ยกะละมังละถ้วย เพื่อไปคั่นแล้วมันก็สิยุบลงเนาะ คั่นใส่เกลือใส่ข้าวเหนียวจักหน่อย มันก็สิ ออกประมาณจักมื้อสองสามมื้อเนาะ
โอ้ยช่องสมือบ่เป็นกินเนาะ
สม
ถ้าเจ้าขั้นมื้อแรงนี่มื้ออื่นนี่ก็ได้กิน
แล้วแต่อากาศร้อนคันอากาศร้อนไว้มันก็สมเนาะ
อืม
ดูนะ
สองมื้อก็สามารถกินได้ปะปะ
ไอ้มอนถือนี่
ปะ เบิ่งในมืดฝนนะ แต่ฝนบ่ตก ผักเสี้ยนสวนยายข้างบ้าน เดี๋ยวส่องมึงสวนเราก่อน อันนี้จะเป็นสวนมะพริกแต่บ่เป็นหมากเนาะ สวนมะพริก สวนมะฮุง กอไผ่แล้วปลูกรอบๆบ้านก็หลายหลายมีแต่กอไผ่พี่น้อง อันนี้เป็นไม้ไผ่ป่า ต้นมะม่วงแล้วก็รอบๆบ้าน ไปพี่ออกพี่ เบิ่งในกอไผ่แล้ว กอไผ่แล้วหลาย พี่น้องจ๋าเริ่มค่ำเริ่มมืดมาแล้วมืดฝน เบิดมือ ได้ผักเสี้ยนกะละมังหนึ่งกับตะกร้าหนึ่งพี่น้อง เอาเมื่อคั่นผักเสี้ยนเนาะ สมผักเสี้ยน พี่น้องจ้าได้มาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศด้วยเพียงเท่านี้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจ ไปแล้วพี่น้อง
สบายดี
สบายดี แล้วย่างมาบอกได้วังหันนะ ว่าไปเก็บผักเสี้ยนแน่แล้ววะ มันสิแก่แล้ว บริเวณหน้าบ้าน